เนี่ยสุดยอดเลยเอา หมดหรือยังหมดหรือยัง
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่
เอาหลวงพ่อจะได้ไปห่มนะ
งานวัดเนินสุทธาวาสนะครับ
อ่าพร้อมพร้อม
ในค่ำคืนนี้
นิมนต์ครับนิมนต์
ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ สาธุชนประชาชนมากันเยอะแยะเลยนะครับ ค่ำวันนี้และนี่ก็คือโฆษกที่พูดเก่งมากเลยครับ มา เชื้อเชิญคนทำบุญนะครับ ก็หนึ่งร้อยบาทก็ได้ เหรียญหนุมาน แล้วนี่ก็คือ ผู้ที่มาช่วยนะครับดูสิครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ารักมากมาทุกคืน มาทุกคืนเลยนะครับกลุ่มนี้ น่ารักมากๆเลยมากันทุกคืนหรือเปล่าครับ
คืนค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ โอ
คืนนี้คืนสุดท้าย
้ย
อนุมานชัยธงค่ะพระป่าลอยฟ้าค่ะ
มากันทุกคืนได้ผลบุญกันมากมายเลยนะครับ เกิดชาติหน้าสวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ดีมากเลยนี่เป็นกลุ่มที่ใจบุญ
หัวหน้าทีมก็ออกข้างหน้าไงหัวหน้าทีม
ใจบุญใจกุศลกันทุกคนหน้าตาอิ่มเอิบไปด้วยผลบุญทุกท่านเลยนะครับในกลุ่มนี้น่ารักทุกๆคนเลยนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ช่วยตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายใช่ไหมครับ
เจ็ดวันเจ็ดคืนค่ะ
เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อ่าใจบุญจริงๆน่ารักทุกๆคนเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ประชาชนมากันเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไป เราไปเดินดูบรรยากาศที่อื่นด้วยนะครับโอเคนะครับ
ภะคะวะโต อะระหะ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่งานวัดเนินสุทธาวาส อยู่ใน
เอ
จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วนี่คือผู้ใจบุญที่มาช่วยงานกันนะครับ
ภะคะวะ สัมมาสัมพุท
ตอนนี้ก็มีการ
โธ วิ
ห่มผ้า
ชา จารณสัม
โดยประชาชนมากันเยอะนะครับดูครับ
ปัน โน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสา
นี่คือสาธุชนที่มาช่วยงาน
รถิสัทธาเท วมนุ สานังพุท
แล้วก็มาถือโอกาสห่มผ้าไปด้วยนะครับ
โธ ภะคะวาติส
สุดยอดเลยนะครับนี่คืองานวัดเนิน
วาคาโต ภะคะวะตาธัมโม
สุทธาวาสงาน
สันเท
ที่มีประชาชนมากันเยอะใน
ติโกสกาลิโก เอ
วันนี้นะครับ
หิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจตังเว
การห่มผ้าก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเลยนะครับ
ทิตา โพ วินโย เห ติสุปฏิปัน
งานวัดเนินสุทธาวาสมีตั้งแต่วันที่
โน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สิบหกถึงยี่สิบหก
อุจุปฏิปัน
และนี่คือประชาชนที่มาเที่ยวกันนะครับในค่ำคืนนี้
โน ภะคะวะโต สาวกสัง
วันนี้วันที่
โฆ
ยี่สิบหกนะครับ
ยายาปฏิปัน โนภะคะวะโต
ตอนนี้เข้าไปในโบสถ์แล้วนะครับ
สาวกสังโฆ
โอเค ไม่อ๋อมีอยู่ข้างนอกนะโอเคเลยครับนี่คือสาธุชนนี่ก็ สาธุชนผู้ใจบุญนะครับมาร่วม เอาถือ ผ้าเหลือง หุ้มห่อเขาเรียกผ้า ผ้าผ้าห่อ สีเหลืองๆนะครับเขาเรียกว่าผ้าอะไร ห่มผ้าห่มผ้าโอ้แม่ผมคิดไม่ออก และนี่คือ การทำพิธีนะครับ ผมว่าสาธุชนมากันเยอะเลยครับดู นี่ครับ เยอะเลยครับ วัดเนินนะครับวัดเนินเดี๋ยวดูนะครับผมจะให้ท่านดูบรรยากาศ บรรยากาศในงานวัดแห่งนี้นะครับซึ่งมี คนมากันเยอะมากเลยและดู ร้านค้าอ้าวไม่ใช่ ดอกไม้นะครับแล้วนี่ก็ นี่ก็สำหรับ วันเกิดนี่คือสะเดาะเคราะห์ประจำวันเกิดนะครับ นี่คือถ้าคนสะเดาะเคราะห์วันเกิดก็คือ นี่เห็นไหมครับ วัน นี่มีทุก ทุกวันเลยนะครับวัน เราเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ วันเสาร์ปางนาค ปกนะครับ วันพุธกลางวันปางอุ้มบาตรปางอุ้มบาตรเห็นไหมครับ แล้วก็วันอังคารปางสายญาตินี่ปางสายญาติเมื่อกี้ผมเข้าไปถ่ายที่มี มี การห่มผ้าครับ วันจันทร์ปางห้ามญาตินะครับดูครับปางห้ามญาติ ตอนนี้เราก็มาถึง นี่ วันพระอาทิตย์ปางผายเนตรนะครับ ปางผายเนตรแล้วก็มาตรงนี้ วันศุกร์ปางรำพึงนี่ครับวันศุกร์ เห็นไหมครับ วันพุธกลางคืนปาง วันพฤหัสบดีปางสมาธินี่นะครับปางสมาธิ และนี่คือ งานวัดเนินสุทธาวาส และนี่ท่านดูนะครับมีละคร นะครับ นี่คือการถวายหลวงพ่อโตสวยงามทีเดียวท่านดูเห็นไหมครับ นางรำน่ารักมากเลยนะครับ นี่คือหลวงพ่อโตที่มีความโด่งดังนะทุกคนต้องมากราบไหว้ที่ วัดเนินสุทธาวาสแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศส่วนอื่นนะครับดูนะครับ วิหารหลวงพ่อโต ซึ่งคนแน่นมากนะครับ ผมไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่าโดนคน กั้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ผมมาผมพาท่านมาดูบรรยากาศ ที่โบสถ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดู ประชาชนสาธุชน มากันเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็
เรียนเชิญเจริญศรัทธา
ลูกนิมิตนะครับ
ว่ากันต่อไป
แล้วนี่ก็
หมดแล้วหมดแล้ว
หลวงพ่อหลวงพ่อเกลี้ยง
หมดแล้วนะ
พระครูพิสิทธิ์
อ่าหนึ่งองค์จ้ะ
ชโลปการนะครับ
อ่าหมดแล้ว
ท่านเป็นเจ้าอาวาส
ใครอยากจะได้มารับนะ
ปีที่แล้วดังมากนะครับ
ใครอยากจะได้หนุมานหลวงปู่มารับขอร้อยหนึ่งจะหมดแล้วนะโยมเหลือยี่สิบองค์สุดท้าย
นี่ หนุมานแล้วดู ข้างในนี้นะครับ สวยในโบสถ์วันนี้คนมากันเยอะเลยทีเดียวเลยนะครับ ท่านดูเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูบรรยากาศที่ ที่มีคำ พูดต่างๆที่สอนคนนะครับให้ท่านชมนะครับนี่ สวยมากเลยครับท่าน บรรยากาศงามวันนั้นกลางคืนนะครับวันนั้นผมมากลางวันนะครับตอนนี้กลางคืน ก็มีสาธุชนมากราบไหว้กันเยอะทีเดียว <coughs> ให้ท่านดูนะครับว่า ภาพฝาผนังเหล่านี้เป็นภาพที่ มีความงดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียว นี่นะครับท่านดู สวยงามอย่างหาที่ติไม่ได้เลยนะครับ และนี่คือองค์หนุมานนะครับ เห็นไหมครับท่านดู สวยจะบอกใครเลยครับ นี่คือตอนนี้มีงานอยู่นะครับเป็นงานประจำปีของ วัดเนินสุทธาวาสแห่งนี้มีโอกาสมาก็มากันนะครับมาเที่ยวมาไหว้มา ได้บุญได้กุศลต่างๆอย่างดียิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็มาไหว้เพื่อเป็นบุญกุศลนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผม ใช้อัดเทปพูดนะครับ เนื่องจากว่าไมค์ผมลืมใส่ เสียงขัดข้องนิดหน่อยนะครับ และนี่คือการเขียนผ้าเพื่อ สาธุชนจะได้ไปห่มองค์พระเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับคนมาเขียนกันใหญ่นี่เขาเพิ่งห่มไปนะครับก็เริ่มเขียนใหม่นะครับและนี่ก็เป็นกระเบื้องท่านที่ต้องการ ได้บุญได้กุศลก็เขียนนะครับแล้วก็ทำบุญแล้วแต่ทุกๆท่านจะทำนะครับ การทำบุญก็เป็นการสั่งสมบุญเอาไว้สำหรับในภายหน้าพบหน้านะครับนะตอนนี้เราก็มาดู ประชาชนสาธุชนมาท่องเที่ยวกันเยอะทีเดียว ท่านดูครับ ตอนนี้ก็มืดอยู่นะครับ ประมาณสัก สามสี่ ทุ่มแล้ว คนก็ยังเดินกันขวักไขว่นะครับ นี่ก็กองการกุศล และที่วัดเนินแห่งนี้นะครับ มี อดีตเจ้าอาวาสดังหลายๆองค์เลยนะครับ หลวงพ่อโตอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็มาไหว้มามีละครรำ แล้วก็ยังมี อาจารย์เกลี้ยงซึ่งมีชื่อเสียงมากเลยนะครับ ครับดูหนุ่มคนนี้นะครับ หนุ่มคนนี้นี่เห็นไหมหนุ่มคนนี้ คอยเป็นบอดี้การ์ดให้กับสาวๆกลุ่มนี้นะครับ ดูครับ สาวๆกลุ่มนี้ก็มาช่วยงานกันอย่างขมักเขม้น เจ็ด วันเจ็ดคืนนะครับ ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับ ดูคนนี้ครับ คนซ้ายที่ใส่หมวกนี่น่ารักนะครับ เพราะเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้นะครับ ดูสิครับ หัวหน้าตาอิ่มเอิบด้วยผลบุญ โอเคนะครับ จบคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ